เล่นกับของเล่นสนุกจัง โอ้หนูคิดว่าหนูหิวแล้ว เอาล่ะดูเหมือนว่ามีคนต้องการให้เชฟช่วย ฉันเอาด้วย เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวย่าจะทำอาหารให้ทุกคนกิน ย่ากำลังรีบไปแล้ว เยี่ยม ใครกำลังร้องไห้น่ะ ฉันว่าฉันต้องไปรีบช่วยน้องสาวของฉันแล้ว พี่ชายพร้อมช่วยเสมอ หนูหิว หนูอยากกินอาหาร
Oh, man!
น่าสงสารจัง งั้น ตอนนี้ต้องมีอะไรน่าสนุกแน่นอน
What?
นี่คุณย่า อย่าหลับฮะ โอ้ฉันเป็นอะไรไป นี่คือแบบทดสอบอันแรก แพนเค้ก ทุกคนรออะไรอยู่ล่ะ เริ่มทำอาหารได้ ฮะ นี่จาน signature ของฉันเลย อย่าเสียเวลากันดีกว่า หลานสาวของฉันหิวแล้ว เปิดเตา เอากระบวยออกมา ตักแป้งโด แล้วก็ทำมันให้สุก นี่มันง่ายมาก และแพนเค้กชิ้นแรกของฉันก็พร้อมแล้ว
I've got it.
ไม่สร้างสรรค์เลย ฉันทำแพนเค้กที่มีสีสันสดใสให้น้องฉัน เธอจะต้องชอบความคิดแน่นอน มาใส่ลงไปในถ้วยก่อน จากนั้นก็เพิ่มสีลงไปสักหน่อย
Okay.
ไม่กี่หยด คนให้เข้ากัน ว้าว มันดูเจ๋งมากเลย
I've got it.
จากนั้นก็เทลงไปในกระทะ ดูเหมือนจะพร้อมแล้ว รีบเอาไปใส่จานก่อนที่มันจะไหม้ ฉันจะทำแพนเค้กสีรุ้ง
Awesome!
ก็ฉันจะตกแต่งแพนเค้กด้วยเนย และก็น้ำเชื่อมเมเปิล น่ากินมาก
Cool!
เยี่ยม มันสวยมากเลย สีสันสดใสสุดๆ ฉันจะเพิ่มมัชเมลโล่ลงไปด้วย และก็ฉันต้องชนะแน่นอน น่ากินมาก เยี่ยม ผลงานชิ้นเอกเลย ฉันน้ำลายไหลแล้ว
Okay.
ฉันจะเพิ่มเม็ดสายรุ้งลงไปด้วย จากนั้นก็เสิร์ฟได้ มันออกมาเจ๋งมาก
Really?
กินหวานเกินไปมันไม่ดีสำหรับเด็ก ดังนั้นฉันตกแต่งจานด้วยไข่น้ำ ฉันต้องใช้หม้อกับน้ำ จากนั้นก็เอามาวางที่เตา และอย่าลืมทำน้ำหมุนก่อน จากนั้นก็ตอกไข่ลงไปในน้ำ นี่แหละคือเคล็ดลับทั้งหมด ฉันจะเพิ่มแฮมลงไปบนแพนเค้ก และก็ตกแต่งด้วยผักใบเขียว จานของเราเกือบเสร็จแล้ว เอาไข่ออกมาอย่างระมัดระวัง จากนั้นก็เอามาวางไว้บนแพนเค้ก
Ah!
จบด้วยโรยใบพาสลีย์จากนั้นก็เสิร์ฟได้ ฉันภูมิใจในตัวเองมาก เอ๊ะ ไม่น่ากินเลย เสร็จหรือยัง มาลองกันเถอะ ว้าว น่ากินทั้งนั้นเลย หนูว่าหนูจะเริ่มจากจานนี้ก่อน มันอร่อยมาก
Come on!
ว้าว จานนี้สดใสมากเลย และยังอร่อยด้วย ฉันเลยว่าจานนี้คือจานโปรดของหนู งั้นตรงนี้มีอะไรนะ อีสยองสุดๆ นี่ไม่ชนะแน่นอน แพนเค้กสีสันสดใสอันนี้ชนะ มันอร่อยมากเลย เย้ ตอนนี้หนูอยากกินพิซซ่า โอ้ได้เลย มาทำกัน เลือกได้ดี ก่อนอื่นย่าจะตัดแป้งโดพิซซ่า ย่าจะเอาซอสมะเขือเทศมาทาให้ทั่วแป้ง และต้องทำมันอย่างระมัดระวัง แบบนี้ ดีนะที่มีแปรงของย่าอยู่ใกล้ๆมือเสมอ เพราะมันทำให้ทำอาหารได้ง่ายขึ้น ขูดชีสลงไป มันจะออกมาอร่อยมาก และสุดท้ายใส่เปปเปอโรนีลงไปด้วย พิซซ่าเกือบจะเสร็จแล้ว เธอกำลังทำอะไรน่ะ โอ้ โอ้ เธอนี่ซุ่มซ่ามจริงๆ โอ้ พิซซ่า มันไม่เหลือแล้ว
Hey!
อะไรนะฮะ นี่ย่าให้เหรอ ขอบคุณฮะ ฉันมีความคิดที่ดีแล้ว จะทำพิซซ่าหวานๆ แล้วมันต้องเจ๋งมากๆ
Okay.
ฉันจะใส่มัชเมลโล่แทนซอสมะเขือเทศ พิซซ่าต้องออกมาอร่อยสุดๆ เรามีอะไรอีก ลูกกวาดสกิทเทิลเหมาะเลย ฉันใช้มันทำเป็นหน้า เยี่ยม
Oh, come on!
ฉันต้องคิดอะไรที่ไม่ธรรมดา อ๋อ ฉันมีความคิดที่ดีแล้ว จะทำพิซซ่าสีดำ
Oh, come on!
ใส่น้ำหมึกลงไปและทาให้ทั่ว ฉันจะใช้แปรงช่วย ฐานพิซซ่าสีดำของฉันพร้อมแล้ว จากนั้นก็ทาด้วยซอสมะเขือเทศให้ทั่วแป้ง
Oh, man!
เกือบเสร็จแล้ว ออกมาดูดีมาก แน่นอนจะเป็นพิซซ่าได้ไงถ้าไม่มีชีส
Okay.
ใส่ลงไปเยอะๆเลย ที่เหลือก็แค่เพิ่มท็อปปิ้ง ฉันว่าอาหารทะเลมันเหมาะกับพิซซ่าที่ไม่ธรรมดาแบบนี้เลย สวยมาก
Awesome!
ดูสิ เชฟของเราพร้อมแล้วที่จะเอาพิซซ่าเข้าเตาอบ พร้อมไหม พิซซ่าร้อนๆพร้อมเสิร์ฟที่โต๊ะแล้ว โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นกับพิซซ่าของฉัน มันพังหมดเลย ส่วนพิซซ่าของย่าดูน่ากิน กลิ่นหอมมาก ถึงเวลาลองแล้ว ว้าว เป็นพิซซ่าที่แปลกประหลาดมาก ทำไมมันถึงสีดำอะแล้วทำไมถึงมีเปลือกหอยด้วย อี ว้าว พิซซ่าสีสันสดใส มาลองกันเถอะ มันแปลกดีแต่ก็กินได้ อะไรต่อ
Amen.
นี่มันเปปเปอโรนีสุดโปรดของฉัน อร่อยจัง
Cool!
พิซซ่านี้ชนะ
Awesome!
ขอบคุณนะหลานรัก กินให้อร่อย ทั้งนี้หนูอยากกินไอศครีม ย่าจะทำไอศครีมที่อร่อยที่สุดให้หลานสาวเลย แน่นอนย่าจะใส่เค้กลงไปด้วย ตอนนี้ย่าจินตนาการได้เลยว่าหลานต้องชอบมันแน่ๆ เอาละมาเริ่มกันเลย สิ่งที่สำคัญก็คือสับให้เป็นชิ้นๆ
Cool!
ก่อนอื่นเราต้องเอาที่สับออกมาแล้วก็เริ่มสับเค้กกันเลย นี่มันอะไรกัน ทำไมบนตัวย่าถึงมีเค้กด้วย หนุ่มน้อย เธอกำลังทำอะไรน่ะ ขอโทษฮายาผมสับเพลินไปหน่อย ฮะ อะไรจะง่ายขนาดนี้ จะทำไอศครีมที่ดีที่สุด เย้ สมบูรณ์แบบ แต่ก็นะ เหมือนอย่างเคย ถึงเวลาเพิ่มของตกแต่ง ฉันจะขูดผิวส้มลงไป ทุกคนชอบสีส้ม และแน่นอนไม่ลืมใบมิ้นท์ และตอนนี้วัตถุดิบลับของฉัน ฉันจะเพิ่มควันลงไปด้วย
Oh, really?
เอาสวยจัง เธอทำอะไรไร้สาระอีกแล้ว แถมยังมีความสุขด้วย เธอต้องทำอาหารด้วยความรักต่างหาก นี่คือทางเดียวที่ทำอาหารให้อร่อยที่สุด ดูเหมือนมีบางอย่างผิดพลาด ฮะ มันไม่เหมือนแบบเลย เกือบจะเสร็จแล้ว
Okay.
ที่เหลือก็แค่ราดน้ำเชื่อมลงไป แล้วก็ให้หลานสาวของฉันกินได้ เท่านี้แหละสวยงาม ก็ไอศครีมแข็งแล้ว ที่เหลือแค่เอาใส่ถ้วย แล้วก็เขย่าโลกไปเลย
Okay.
ใช่ ฉันว่าฉันมาถูกทางแล้ว มันดูเจ๋งมาก และใส่วิปครีมด้วย น้องสาวฉันต้องชอบมันแน่ๆว้าว จากนั้นฉันตกแต่งด้วยสกิตเทิลเพราะมันมีสีสันสดใสทำให้ไอศครีมของฉันสวยที่สุด อีกทั้งฉันจะเพิ่มโอริโอลงไป แถมด้วยหลอดหวานๆยังขาดอะไรไปบางอย่าง ว้าวน้ำหวานรสช็อกโกแลตไง ขอยืมหน่อยได้ไหมฮายะ
Okay.
เยี่ยม เสร็จเรียบร้อย
I've got it.
งั้นทุกคนพร้อมที่จะโชว์ไอศครีมของตัวเองหรือยัง งั้นไปเลย จะเริ่มจากอันไหนดีนะ ว้าว มีขนมกี่อย่างกันเนี่ย มาลองกัน นี่คือไอศครีมที่อร่อยที่สุดในชีวิตหนูเลย
Cool!
อร่อยจัง งั้นเรามีอะไรตรงนี้นะ ทำไมถึงมีใบไม้อยู่ด้วย มันแปลกมาก เอามันออกดีกว่า อีแย่มาก หนูไม่อยากกินเลย
P.U.
มาลองอีกอันดีกว่า หน้าตาแปลกมาก แต่ก็อร่อยดีนะ
Oh, man!
ผู้ชนะคือไอศครีมถ้วยนี้ เย้ ฉันชนะ
Oh, come on!
ฉันว่าในที่สุดฉันกำลังคิดค้นช็อกโกแลตที่ไม่มีวันหมด ฉันรู้สึกว่าในถ้วยมันยังไม่พอ ไม่ เธอกำลังทำลายทุกอย่าง ไม่หรอก อ๋อฉันเลยไม่มีสิ่งผิดปกติกับช็อกโกแลต มันกำลังเคลื่อนไหว ว้าว ช็อกโกแลตมันเพิ่งระเบิด เธอมีช็อกโกแลตเต็มหน้าไปหมดเลย ฮ่าฮ่า เธอด้วย แต่แปลกจัง แม้แต่ไอโฟนของฉันก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เหมือนช็อกโกแลตแท่งเลย ดูสิ มันคือช็อกโกแลต แถมมันยังอร่อยด้วย จริงเหรอ เธอโกหกหรือเปล่า ขอฉันลองหน่อย มันยอดไปเลย ว้าว ดูสิ ทองของจริง ฉันก็ได้เหมือนกัน แต่ฉันว่ามีใครในพวกเราได้ช็อกโกแลต ทองก้อนของฉันกลิ่นหอมมาก บอกว่าเป็นฉันนะ งั้นก็ลองสิ ใช่ ฉันได้ช็อกโกแลต ฉันไม่ต้องการทองหรอก จริงเหรอ บางทีฉันอาจจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ฉันรู้สึกได้ แล้วเธอชอบไหม มันเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่า ไม่ และไม่ พอกัดมันฟันฉันก็หลุดหมดเลย ใช่ เธอได้รับผลกระทบสุดๆ แต่ไม่ต้องห่วง ฉันมีแผน เธออาจจะไม่รู้แต่ฉันเคยเรียนหมอฟันมาก่อน อ้าปากกว้างๆ ฉันจะซ่อมมันให้เหมือนใหม่เลย ไม่ ฉันจะซ่อมมันด้วยทองของเธอ ว้าว ขอบคุณมากนะ ไม่เป็นไร นี่มันงานช้างเลย ครั้งนี้มาปิดตากันเถอะอเล็กซ์ แบบนี้มันจะสนุกยิ่งขึ้น ก็นี่มันง่ายมากเลย เอาไม่นะ ฉันได้พริก หวังว่าอเล็กซ์จะกินให้อร่อยนะ ปล่อยให้เขาจัดการมันดีกว่า เอาละมาเปิดฝากัน ฉันได้พริกที่ทำจากช็อกโกแลต เอาไม่นะ ฉันได้ของจริง มันต้องเผ็ดสุดๆ แต่เธอก็รู้อยู่แล้วนี่ เอางั้นฉันจะลองพริกหวานๆของฉันแล้วนะ ฉันว่าฉันคงไม่มีทางเลือกหรอกมั้ง แปลกจัง มันไม่เผ็ดเลย ดูสิ มันทำมาจากช็อกโกแลต เดี๋ยวก่อนนะ บาร์บี้ เธอแน่ใจนะว่าของเธออร่อยอะ
Oh no!
ฮะ เอาไม่นะอ้าวมันพริกอยู่ข้างใน ช่วยด้วย ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี ฉันว่าน้ำจะช่วยได้
Okay.
อ้านั่นมันน้ำร้อน มันร้อน โทษที เดี๋ยวฉันกลับมานะ ระหว่างที่เธอไปงั้นฉันช่วยตัวเองก่อน เฮ้ยเขายังชั่วหน่อย นี่ไงฉันเอานมมาเป็นถังเลยเพื่อเธอ ปิดตาไว้นะ ไม่ ฉันหายเผ็ดตั้งนานแล้วอเล็กซ์ ว้าว Pop It เจ๋ง มันคือของเล่นคลายเครียดที่เยี่ยมมาก เห็นด้วย มันดีที่สุดเลย แต่เธอไม่คิดมันแปลกๆหรอที่เราได้ของจริงทั้งคู่น่ะ หนึ่งในพวกเราต้องได้ช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอ ฉันลองของฉันแล้วแต่มันกินไม่ได้ ดูสิ มีเครื่องหมายคำถามอยู่ด้วย น่าสนใจดี ของฉันก็มีเหมือนกัน มากดเหมือนกันเถอะ นี่แหละที่ฉันกำลังพูดถึง ตอนนี้ฉันได้ทั้งของเล่นและก็เค้กที่ทำมาจากช็อกโกแลต โอ้ มันเต็มไปด้วยของอร่อย นี่สิความฝันที่เป็นจริง ช็อกโกแลตรสนมของโปรดฉันเลย โอ้ ฉันว่าฉันสามารถเอาช็อกโกแลตและ Pop It ของฉันมาสนุกด้วยกันได้ Bingo! นี่เป็นแม่พิมพ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับทำช็อกโกแลตเจ๋งๆเลย ฉันต้องการแค่อีกอย่างเดียว เสร็จแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ฉันก็มี Pop It ที่ทำมาจากช็อกโกแลตน่ากินสุดๆ อย่างน้อยก็ขอฉันกัดสักคำ ไม่มีทางหรอกยะเธอแค่นั่งเฉยๆและพยายามอย่าอิจฉานะ ยายตะกละ แล้วก็ทำไมฉันถึงนั่งอยู่เฉยๆนะฉันก็มีโค้กเหมือนกันฉันแค่เทมันลงใน Pop It ของฉัน ที่เหลือก็ทำตามที่บาร์บี้ทำ เธอทำอะไรเจ๋งๆแบบฉันไม่ได้หรอก เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน โอ๊ยเจ็บนะ ดูสิว่าเธอทำมันลงไป ฉันไม่ได้ตั้งใจนะฉันก็แค่รีบกินไอติมโคคาโคล่าแสนอร่อยของฉัน ฉันว่าฉันน่าจะลองบ้าง เอาสิฉันแบ่งให้ก็ได้ อีกอย่างฉันคิดว่ามันเหนียวมากเลย งั้นฉันขอกินช็อกโกแลตของเธอดีกว่าเพราะเธอคงกินไม่ได้แล้วงั้นฉันจะจัดการมันเอง เอาล่ะดูเหมือนว่าเธอต้องการความช่วยเหลือจากฉัน ฉันคิดว่ามันสนุกดี ฉันด้วย เยี่ยมกระบองเพชรฉันต้องการมันพอดี ฉันก็ได้กระบองเพชรเหมือนกันมันมีหนามเยอะมาก อ๋อแถมยังคมอีกด้วย จริงเหรอ งั้นฉันต้องระวังสุดๆตอนฉันเช็คของฉัน เยี่ยมฉันจะกินหนามของมันก่อน อร่อยอะ พวกมันไม่ใช่หนามแต่เป็นขนม แล้วฉันจะกินให้หมดเลย มันเป็นกระบองเพชรที่อร่อยมากเลย ขโมย อ้าว หนามคุกกี้ของฉันหมดแล้วแต่ก็ยังดีนะที่ฉันมีตัวกระบองเพชรอยู่ นี่มันน่ามหัศจรรย์มาก ฟันสีน้ำตาลของเธอก็ด้วย พูดได้น้อยกินได้เยอะ กระบองเพชรของฉันเป็นของจริงเพราะงั้นมันไม่ง่ายเลยที่จะกินนะ แต่ว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว เพื่อที่จะให้ไม่โดนหนามตำฉันต้องโกนมันออกให้หมด ระวังหน่อยมันกระเด็นใส่หน้าฉันหมดแล้ว โทษทีไม่ทันมองนะ ตอนนี้ฉันก็มีกระบองเพชรล้นๆ แต่ทำไมต้องกัดมันด้วยล่ะเพราะฉันสามารถเอาส่วนที่อร่อยที่สุดของมันออกมาได้น้ำผลไม้แถมฉันยังมีหลอดพิเศษสำหรับมันด้วย นี่มันห่วยสุดๆฉันอยากจิบมันสักหน่อยเอามาให้ฉันสิเอาสิดื่มให้หมดเลย อ๋อ ฉันรู้สึกจะอ้วก ฉันน่าจะบอกเธอว่ามันน่าเสียดสีสุดๆนี่มันคือน้ำผลไม้ที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยลองเลย เย้ iPhone ใหม่ ถ้าเธอได้ของจริงงั้นฉันก็ได้ช็อกโกแลตสินะ โอ้ใช่เลย นี่มันช็อกโกแลต100%ดูนะ นี่คือ iPhone พับได้เครื่องแรกของโลก แถมยังกินได้ด้วย เธอคิดว่า iPhone กินได้ของเธอดีกว่าของฉันเหรอ อ่าฮะ มันเจ๋งแค่ไหนที่เธอสามารถเอาขนมของเธอออกจากโทรศัพท์ได้ ทุกอย่างที่ฉันอยากกินจะออกมาอยู่บนจานเลย ขอฉันลองด้วยได้ไหม
No.
ไม่มีทาง ฉันอยากได้มากกว่านี้
Awesome!
โอ้ฉันไม่อยากกินแมลงสาบอะอเล็กซ์เอาไปสิ ฉันขอโทษที่ปฏิเสธเธอก่อนหน้านี้นะ ขอบคุณมาก ฮ่าแมลงสาบเอ้ย อีน่าขยะแขยงฝันร้ายชัดๆ อเล็กซ์มันอยู่บนหัวเธอน่ะ อะไร ไม่จริง ฉันไม่ยอมให้แกกินฉันหรอก โอ้ค่อยยังชั่ว ฉันอยากลืมว่ามันเกิดอะไรขึ้น มากินกันดีกว่า อร่อย ว้าว บาร์บี้เดี๋ยวนี้สิ มันเป็นกล้องที่ดีมากเลย ถ่ายรูปให้ฉันหน่อย ก็ได้ มันออกมาดูดีมาก ตอนนี้เธอก็ถ่ายรูปให้ฉันได้สิ
Okay.
ได้สิ เธอดูตลกมาก หน้าอะไรอะ
Oh, baby!
เป็นไง ขอฉันดูหน่อย
What?
นี่มันเป็นความผิดเธอ ฉันถ่ายให้เธอดีมากเลยนะ โอ้ ไม่ใช่เวลาอารมณ์เสีย ฉันได้กล้องที่ทำมาจากช็อกโกแลต เธอเห็นนั่นไหม มันเปลี่ยนแว่นตากันแดดของฉันเป็นช็อกโกแลตอะ บ้ามาก แต่ฉันขอกินมันก่อนนะ เธอไม่แม้แต่จะแบ่งฉันบ้างเหรอ
No.
เริ่มไปได้เลยงั้นฉันจะเปลี่ยนรองเท้าของฉันเป็นช็อกโกแลต ว้าวฉันอาจจะมีรองเท้าเทนนิสแค่คู่เดียว แต่มันก็คุ้มค่ามาก ช็อกโกแลตรุ่นรองเท้าอร่อยจัง ขอฉันกัดคำเล็กๆได้ไหม นะนะ เดี๋ยวฉันให้กล้องของฉันเลย
No.
ไม่เอาอะ งั้นฉันจะขโมยกล้องของเธอ เธอไม่กล้าหรอก โอ้ เกิดอะไรขึ้น ฮึฉันไม่ได้คิดมาก่อนเลย แต่ฉันก็ไม่ติดนะ ใครจะรู้ว่าบาร์บี้อร่อยมาก ที่ช่องของเราเธอจะเจอแต่ challenge เจ๋งๆ เพราะงั้นอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดอะไรสนุกๆ